สวัสดีครับ The Speed แบบไหนไวกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เรามาดูกันนะครับว่า หลอดไฟ แอล อี ดี กับหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ธรรมดา หลอดแบบไหนจะสว่างกว่ากันนะครับ ทางด้านซ้ายคือหลอด แอล อี ดี นะครับ สามสิบสอง วัตต์ สามพันสามร้อย ลูเมนนะครับ ทางด้านขวาคือหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ สามสิบสอง วัตต์ ที เก้า แปดร้อยสามสิบ นะครับ มาดูหลอดแรกกันเลยนะครับ หลอดแรกก็คือหลอดฟลูออเรสเซนต์ lamp นะครับ หลอดนีออนธรรมดาเนี่ยครับ สเปคอยู่ที่ สามสิบสอง วัตต์ ที เก้า แปดร้อยสามสิบ นะครับ มาดูด้านหลังกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีบอกวิธีการติดตั้งนะครับ บอกว่ามีแสงสว่างกว่าปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อายุการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ชั่วโมงนะครับ อันนี้เรามาดูกันว่าแสงสว่างอยู่ที่กี่ลักนะครับ แสงสว่างอยู่ที่ สี่สิบสี่ ลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าหลอด แอล อี ดี แสงสว่างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟกันนะครับ เริ่มจากการถอดโคมไฟออกก่อนนะครับ หลังจากถอดโคมไฟออกแล้วก็ มาดูเป็นหลอดที่จะใช้เปลี่ยนนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ สามสิบสาม วัตต์ หลังจากนั้นก็ ทำการถอดสตาร์เตอร์ออกนะครับ สตาร์เตอร์จากข้างกล่องหลอด แอล อี ดี บอกว่า ไม่จำเป็นต้องใช้สตาร์เตอร์นะครับ อันนี้เราเก็บเป็น spare ไว้สำหรับใช้หลอดอื่นได้นะครับ ที่ยังเป็นหลอดนีออนอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ถอดขั้วหลอดออกนะครับ ขั้วหลอดก็อาจจะ ถอดง่ายนะครับ แค่ดึงออกก็ออกแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าดีก็ต้องปิดไฟก่อนนะครับ หลังจากถอดขั้วหลอดออกก็ ใช้ผ้า จับหลอดเก่าออกนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างร้อนนิดนึง ก็ใช้ผ้าจับ ออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ เอาหลอดใหม่หลอด แอล อี ดี ขึ้นไปเปลี่ยนนะครับ ทำการ ถอดออกจากกล่องก่อนนะครับ ก็ ดึง ตัวล็อกข้างกล่องออกนะครับ ก็ดึงหลอด แอล อี ดี ออกมานะครับ นำเข้า หลังจากดึงออกมาก็นำเข้าไปประกอบ กับโคมเก่านะครับ ซึ่ง ก็จะมีขอเกี่ยวแล้วนะครับ สามขอนะครับ ปกติที่หลอดก็จะมี จุดที่เป็นแม่เหล็กอยู่นะครับ แต่นี่ผมคิดว่าใช้ขอเกี่ยวก็เหมือนเดิมก็ดีครับ ไม่ต้อง เอาขอเกี่ยวออกนะครับ หลังจากถอด ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อสายไฟเข้าไปนะครับ ต่อสายไฟก็ ลองดูนิดนึงว่าขั้วแน่นหรือเปล่านะครับ ถ้าขั้วไม่แน่นก็ ใช้ไขควงขันนิดนึง เพื่อให้มันแน่นนะครับ หรือ บิดสายช่วยนิดนึงนะครับ เพื่อให้แน่นนะครับ เวลาเปิดไฟก็จะติดเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่า เปิดไฟแล้วจะติดหรือเปล่านะครับ อันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดไฟปุ๊บติดแล้วนะครับ สว่างดีมากนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการปิดฝาโคมนะครับ เพื่อให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ปิดฝาโคมอาจจะแสบตาได้นะครับ เรามาดูกันว่าแสงสว่างของหลอด แอล อี ดี อยู่ที่กี่ลักนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ลักนะครับ ก็คิดว่า สว่างกว่าหลอด นีออนธรรมดาค่อนข้างเยอะนะครับ สรุปคือหลอดไฟ แอล อี ดี สามสิบสาม วัตต์ เปิดสวิตช์หลอดไฟติดไวกว่าแสงสว่างมากกว่าหลอดนีออนธรรมดาครับผม ถ้าเพื่อนๆดูแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ